ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา พูดเกี่ยวกับเรื่องของไผ่จีน ถ้าคุณเคยเห็นไผ่จีนนะครับ ไผ่จีนกว่าจะโตใช้เวลาประมาณห้าปีนะครับ ในสี่ปีแรก คุณอาจจะ ไม่เห็นว่ามันโตนะครับ ไผ่จีน รากมันอยู่ใต้ดิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณรดน้ำพรวนดินมันไปตลอดระยะเวลาสี่ปี ในปีที่ห้ามันจะโตขึ้นมาหลายฟุต มันจะโตแบบ โตแบบเยอะมากนะครับ แต่ในระหว่าง หนึ่งถึงสี่ ปีแรก มันจะไม่โตเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณรดน้ำพรวนดินไปเรื่อยๆ จนปีที่ห้า ต้นไผ่จีนนั้นมันจะเติบโตขึ้นมาหลายฟุตเลยนะครับ ก็เรื่องนี้ มาจากพี่ชอนนะครับ ชอนบุรณะหิรัญ ที่ผมก็อยากจะมาเล่าต่อนะครับ ถ้าใครได้ฟังแล้วก็ปิดคลิปไปเลยนะครับ ถ้าใครไม่ได้ฟังก็ฟังต่อ โอเคครับ ก็ ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรอยู่ ถึงแม้ในตอนแรกๆอาจจะ ยังไม่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็อย่าเพิ่งเสียใจครับ ถ้าเราทำต่อไปเรื่อยๆในปีที่ห้า หรือว่าทำไปเรื่อยๆให้มันดีขึ้น มันก็อาจจะ เกิดผลนะครับ ในสิ่งที่คุณทำอยู่ ถ้าคุณทำอะไรอยู่ มันยังไม่เกิดผล คุณก็อย่าเพิ่ง เสียใจ ให้คุณทำไปเรื่อยๆ มันก็จะเกิดผล เหมือนต้นไผ่จีนไงครับ สี่ปีแรก คุณอาจไม่เห็นต้นมาเลยล่ะ แต่ถ้าคุณรดน้ำพรวนดินมันไปตลอด ห้า ปี มันก็จะ โตขึ้นมาแบบเยอะมาก ก็วันนี้มีเรื่องจะมาพูดเท่านี้นะครับ ให้กับวิวสวยๆ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ ขอให้ทุกคน มีชีวิต สงบแล้วก็ สว่าง โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ